สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนลเช่นเคย วันนี้มีเรื่องเล่าเมาส์มอย โอ้โห จะเมาส์มอยอะไร โอ้ยเมื่อวานนี้นะคะ อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอมเพียงก่อนค่ะ โอ้โห เริ่มเลยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะแหมนะคะ ที่ไหนที่อุบลราชธานีค่ะ โอ้โห มีเรื่องเล่านะคะ เบื้องหลังการถ่ายทำ MV นะคะแหมเมื่อวานนี้โอ้โห แดดก็ร้อนเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงกันเลยนะคะ ไปถ่ายทำ MV นะคะ ของพ่อกานต์ชัยกันนะคะ ของพ่อกานต์ชัย ในชื่อว่าผาชนะใดใจดำ โอ้โห เมื่อวานนี้ครูชุดูเบื้องหลังแล้วสนุกสนานกันเต็มที่เลยนะคะ ท่ามกลางแดดร้อนๆ และสถานที่วิวอันสวยงามเลยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ วิวสวยมากเลยนะคะ ที่เขาไปถ่ายทำกันที่โขงเจียมนะคะ โอ้โหนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ วิวประทับใจวิวสวยนะคะ เพลงก็เพราะนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งก็รับบทนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ไปเห็น MV เมื่อวานนี้ในการถ่ายทำนะคะ ก็สนุกสนานกันเต็มที่นะคะ บรรยากาศก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วค่ะ ร้อนนะคะ แต่ทุกคนก็ยอมค่ะ เพื่อผาชนะชัยของพ่อกานต์ชัยนะคะ อันนี้ครูชุก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ขอเชียร์เชียร์เชียร์ค่ะ ให้ติดหนึ่งมาแรงนะคะ พ่อกานต์ชัยนะคะ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะนะคะ ก็เห็นได้ข่าวแว่วๆมานะคะ ว่าไม่เกินประมาณวันที่ 20 นี้แหละค่ะนะคะผาชนะชัยนะคะ โอ้โห ที่ไปถ่ายทำกันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ โขงเจียมนะคะสุดยอดมากนะคะ เมื่อคืนนี้น้องนะคะไปทำการแสดงที่นะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ผู้คนก็ให้การต้อนรับกันนะคะ โอ้โหมากมายเลยค่ะ เมื่อคืนก็อายะเช่นเคยนะคะ ผู้คนร่นรามผู้คนมากมายนะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อคืนนี้น้องก็มาในลุคสวยสดใสเลยนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะสวยมากเลยนะคะ และคุณชุนะคะมีเรื่องเล่าเมาส์มอยอะไรอ๋อเรื่องราวเมาส์มอยนะคะ มี FC อยู่ท่านหนึ่งโอ้โหพูดได้จับใจมากเลยนะคะ พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรานะคะ เดี๋ยวครูชุจะนำมาอ่านให้ฟังนะคะว่านะคะก็พูดถึงว่าอย่างไรในคอมเมนต์นะคะ เรื่องเล่าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ฟังแล้วเกิดความประทับใจนะคะ ก็อยากให้ FC พ่อพ่อแม่แม่นะคะ ได้รับรู้ได้รับฟังกันนะคะ ว่าประทับใจอย่างไรบ้างนะคะ เขาบอกว่านะคะ โอ้โห สวยใสมีออร่า ความสามารถล้นเหลือ พรสวรรค์มีเต็มเปี่ยม พรแสวงก็มีให้เห็นทุกวัน และจะไม่ให้รักและเอ็นดูเธอได้อย่างไร เจ้าซุปตาบอสน้อยนะคะลำเพลินพันล้าน นักร้องฟ้าประทาน น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แห่งศรีสะเกษ ณ หนองคู จังหวัดศรีสะเกษ โอ้ยครูชูชอบค่ะ อันนี้นะคะที่เขาโพสต์มาให้ครูชูนะคะ ชอบนะคะ ก็เลยเอามาเขาเรียกว่ามาเล่าสู่กันฟังนะคะ มาเล่าสู่กันฟังให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งได้รับฟังกันนะคะ แล้วก็มีอีกนะคะ โอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะ เขาบอกว่าสุดยอดครับนะคะ เทพธิดามนตามหาเสน่ห์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยมหัศจรรย์ โอ้โหครูชูยังชอบเลยนะคะ คอมเมนต์ดีๆนะคะ เกิดความประทับใจนะคะ ก็เลยเอามาเล่าสู่ให้ FC น้องอุ๋งอิ๋งฟังกันนะคะ แล้วก็มีนะคะพรีเซนเตอร์ที่ครูชุได้เคยพูดเอาไว้นะคะว่าพรีเซนเตอร์นะคะ โอ้โหรับงานตอนนี้ก็จะปังปังปังนะคะ มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลินิกเสริมความงามนะคะ เข้าแถวจอกันเลยนะคะ แล้วก็มีอีกนะคะ เถ้าแก่นะคะเขาเรียกว่าอะไร อ๋อ เถ้าแก่สาหร่ายสาหร่ายน้อยนะคะ โอ้โห อันนี้ก็ปังๆเลยนะคะ ก็มาหาบอสโจนะคะ เพื่อจะให้บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เถ้าแก่น้อยสาหร่ายให้นะคะ โอ้โห ก็ปังๆกันละค่ะ ใครๆก็รู้จักใช่ไหมคะ แหมจะไม่รู้จักได้ยังไงล่ะคะ เถ้าแก่สาหร่ายน้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับหลายๆแบรนด์นะคะ วันนี้ครูชุก็มาเม้ามอยให้ฟังนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ผู้คนก็อะยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ที่จังหวัดนะคะ อุบลราชธานีนะคะ <coughs> และคืนนี้ล่ะ และคืนนี้น้องไปที่ไหน อ๋อ คืนนี้ล่ะคะ น้องก็จะไปทำการแสดงที่นะคะ เขาบอกว่าบ้านนานุ่วมนะคะ ห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะคะ คืนนี้นะคะ ก็ไปพบกับน้องได้นะคะ โอ้โห เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ผู้คนนะคะ ตั้งแต่6โมงเช้านะคะ มากันเต็มไปหมดเลยนะคะ ปูเสื่อปูสาดจับจองพื้นที่กันเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงนะคะ คิวงานปีนี้นะคะ แทบทั้งปีเลยนะคะ 6 7 นะคะ ศรีสะเกษเยอะที่สุดเลยนะคะ ไม่ว่าปีไหนนะคะ ปีที่แล้ว 66 ก็จังหวัดศรีสะเกษครองแชมป์ ปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะครูชุก็ได้นับมาแล้วนะคะ ก็คือครองแชมป์อีกแล้วนะคะ คือจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ปี 67 ไม่ต้องพูดถึงปี 68 นะคะ ข้ามปีกันเลยค่ะ จองกันเลยนะคะ เขาเรียกว่าเหมือนจองกฐินข้ามปีเลยค่ะ งานเนี่ยโอ้โหมากมายเลยนะคะ ผู้คนก็ให้การต้อนรับนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรานะคะ ตอนนี้น้องก็โอ้โห เขาเรียกว่าอยู่บนรถตู้ แม้กระทั่งตื่นนอนมา แม้กระทั่งอยู่บ้านนะคะ น้องก็ฝึกพัฒนาตัวเองตลอดนะคะ ซ้อมร้องเพลงตลอดเลยนะคะเขาเรียกว่าฝึกฝนตลอดในการร้องเพลงนะคะ น้องเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะหยิบยกเพลงอะไรขึ้นมานะคะ ก็มีแต่เพราะเพราะทั้งนั้น ไม่ว่าเสียงร้องจะขนาดไหนจะเกินยากยังไงจะทำนองแบบไหนน้องก็ร้องได้หมดเลยนะคะ เวลาเข้านะคะสุดยอดมาก ก่อนที่น้องจะร้องใช่ไหมคะ น้องก็ต้องไปนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ ประมาณ 2-3 ทุ่มนะคะ ก็ต้องไปเขาเรียกว่านะคะ ไปซ้อมเพลงกันก่อนนะคะ โอ้โหนะคะ เสียงนี่สุดยอดมากเลยนะคะ ก่อนที่จะทำการแสดงจริงนะคะ ก็ต้องซ้อมร้องเพลงกันหน้าเวทีก่อนนะคะ สุดยอดเลยนะคะ แล้วก็โอ้โหครูชูได้ข่าวแว่วๆมานะคะว่าน้องนะคะ น้องอีกท่านหนึ่งน้องนี่นะคะโอ้โหน่ารักมากเลยค่ะ เขาก็เรียกว่าใครอ๋อน้องคนนี้นะคะ มาจากนะคะเขาเรียกว่าไมค์ทองคำค่ะไมค์ทองคำน้องก้องนะคะ มาจากไมค์ทองคำ7นะคะ ถ้าครูชุดจำไม่ผิดนะคะ น้องก้องนะคะ น้องก้องคนนี้ก็มีผลงานเพลงจากไมค์ทองคำแล้วค่ะ ก็มาหน้าเวทีแล้วนะคะ ตอนนี้บอสโจโยมนินของเราก็รับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องก้องนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ร้องดีค่ะ ร้องเพราะมากเลยนะคะ น้องอุ๋ยบอกรับเลยรับเลยรับเลยเลยนะคะโอ้โหตอนที่มาออดิชั่นนะคะ วันนี้ครูชุก็มีเรื่องเมาท์มอยนะคะ โอ้ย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 หมดเวลาอีกแล้วครูชูจะรีบไปไหนครูชูจะรีบไปปูเสื่อปูสาดเลยนะคะ วันนี้นะคะ รีบไปจับจองพื้นที่ที่ห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ในคืนนี้นะคะจะรีบไปแล้วนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเต็มนะคะ ต้องไปปูหน้าเวทีเลยนะคะ จะได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงชัดๆนะคะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุติมาพร Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย